สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกับ บ้านติดริมคลองนะคะ บรรยากาศลมเย็นๆนะคะทุกท่าน เงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ที่ท่านใด เบื่อความวุ่นวายในเมืองแล้วนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์คุณได้เลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ บนเนื้อที่1งาน17ตารางวาค่ะทุกท่าน ราคา 2,800,000 บาทนะคะ พิกัดอยู่ที่วัดไผ่ล้อม ตำบลบางป่า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ภายในบ้านนะคะยังสวยอยู่นะคะทุกท่าน รอบๆพื้นที่นะคะ ติดลำคลองด้วยนะคะ นั่งรับลมเย็นๆนะคะ จากไอในน้ำจากลำคลองนะคะ ทุกท่านชมวิวนะคะ บรรยากาศเหมาะคู่ควรแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสายตรงเข้าไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ เรียบร้อยแล้วที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดที่ ต้องการรับชมพื้นที่จริงนะคะ สายตรงโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้นะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ JK โน แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ